ค่ะ แต่ว่าต่อมานะคะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2553 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ นายกรัฐมนตรีณขณะนั้นก็มีการออกมาแถลงว่าผลการทดสอบ GT 200 จำนวน 20 ครั้ง ปรากฏว่าหาวัตถุระเบิดได้ถูกต้องเพียงแค่ 4 ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งมีนัยยะทางสถิติเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการเดาสุ่มเลย
อืม
แล้วก็สั่งให้ทุกหน่วยงานค่ะยกเลิกการจัดซื้อโดยทันทีซึ่งในขณะนั้นค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการทหารบก ในขณะนั้นก็นำผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย ยืนยันว่าในความเชื่อมั่นว่า GT 200 เนี่ยสามารถใช้ได้เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในการใช้งานของเจ้าหน้าที่ด้วย
อื
แต่ในเมื่อมีการพิสูจน์มีข้อเท็จจริงออกมามากมาย
ม
ทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทำให้ภายหลังค่ะพลเอกอนุพงษ์เนี่ยต้องออกมายอมรับนะคะในความไร้ประสิทธิภาพของ
ค่ะ
GT 200 และทำให้เครื่องมือนี้เนี่ยถูกปลดประจำการจากกองทัพไปในที่สุด แล้วก็หันมาใช้เครื่องตัดสัญญาณโทรศัพท์ แล้วก็สุนัขทหารแทน ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องราวในอดีตที่ไล่เรียงมาให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นไงกลายเป็นกระแสกลับมาอีกครั้งนะคะเนื่องจากว่ากองทัพบกได้ทำสัญญาจ้างจำนวน 7,570,000 บาทให้กับสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.เพื่อตรวจสอบเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดหรือว่า GT 200 ที่มีทั้งหมดณตอนนี้นะคะจำนวน
ค่ะ
757 เครื่องเฉลี่ยก็งบประมาณเครื่องละ 10,000 บาทก็เลยทำให้หลายคน
ค่ะ
เครื่องมันถูกพิสูจน์ออกมาตั้งนานแล้วแล้วจะมาพิสูจน์อะไรอีกรอบอันนี้สังคมตั้งคำถามนะคะซึ่งในส่วนนี้ค่ะนายรังสิมันต์โรมก็ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลยุติการใช้งบนี้เพราะมองว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการพิสูจน์แล้วไง
อืม ค่ะ อืม
ว่า GT 200 เนี่ยมันใช้งานไม่ได้จริงไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณในการตรวจสอบซ้ำอีกรวมทั้งในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ตรวจสอบการอนุมัติงบดังกล่าวนี้หรือไม่ซึ่งในส่วนสวทช.ก็ต้องออกมาแถลงการเลยนะคุณผู้ชมออกมาแถลงนะคะผ่านทางเพจ
ค่ะ
Facebook บอกว่าการตรวจสอบ GT 200 เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลและได้รับการประสานงานจากกรมสรรพาวุธทหารบกเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของ GT 200 ทุกเครื่องเลยน้องคาเรน
ค่ะ
757 เครื่องว่าสามารถใช้งานได้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์หรือไม่
อืม
โดยสำหรับค่าบริการการทดสอบนะคะที่ศูนย์ PTEC คำนวณแล้วการใช้วัสดุอุปกรณ์ทดสอบต่างๆนานาห้องปฏิบัติผู้เชี่ยวชาญเยอะแยะมากมายสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มองว่ามันคุ้มค่าแล้วก็ได้คุณภาพในการทดสอบตามเอกสารที่มีการว่าจ้างระบุทุกรายการโดยทางนี้ค่าบริการนะคะทางสวทช.เนี่ยย้ำว่ามีราคาถูกกว่าการทดสอบห้องปฏิบัติการต่างประเทศอีกด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาทางด้านรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาค่ะ เด่นดวงบริพันธ์หรือว่าอาจารย์เจต อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่ว่าแถลงการของสวทชเนี่ยยืนยันว่าสวทชเนี่ยตรวจสอบ GT 200 ตามหลักมาตรฐานสากลหรือไม่อย่างไร ก็มีการบอกว่าความตลกของเรื่องนี้นะคะก็คือทางศูนย์ PTEC ของสวทชเนี่ยได้เคยช่วยตรวจเครื่องตัวอย่างของ GT 200และพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่ามันไม่ได้มีประจุไฟฟ้าหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาจากเครื่อง
อืม
ซึ่งแสดงถึงการเป็นเครื่องที่หลอกลวง เสร็จตั้งแต่การทดสอบโดยคณะกรรมการทดสอบในช่วงปี 2553 แล้ว ต่อมาค่ะทางด้านอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี
ค่ะ อืม
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีการโพสต์ Facebook เช่นกันนะคะ เผยภาพเครื่อง GT 200 พร้อมข้อความว่าช่วยแกะให้เลย ย้ำฟรีอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์และล่าสุดค่ะวันนี้อาจารย์ออสก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่ามีอาจารย์ด้านฟิสิกส์ส่งข้อมูลมาว่า
ค่ะ
GT 200 เนี่ยเคยตรวจแล้ว รับไปแล้วครั้งที่ 1 ในปี 2553 แล้วก็ได้ข้อสรุปแล้ว จะมาตรวจแล้วก็รับอีกครั้งในปี 2566 ทำไม หลังผ่านมา 13 ปีแล้วทำเพื่อเงินล้วนๆเลย
ค่ะ
อีก
อืม
7.57 ล้านบาท เงินพวกเราอะนะ ด็อกเตอร์จุดๆๆมันลวงโลกครับ เลขาจุดๆๆแถลงเท็จ เพราะสวทช มันตรวจร่วมกับ DSI แล้วเมื่อปี 2553 และยังมีอีกหลายๆโพสต์ในวันนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราว GT 200 ด้วยค่ะ
อืม